ลูกลูกลูก ปืนคอเขมร ฮ่าเขมร ปืนคอเขมร เขมร ขแม่ ฆ่าแม่ฆ่าแม้กระทั่งแม่ตัวเอง ปืนคอเขมร ปืนคอเขมรลูกปืนคอเขมร วิ่งเข้ามา สังหารทหารไทย ในเขตแดนไทย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงต้องกลัว ว่าอะไรจะเสียหาย ไทยเรา บุกรุกหลาย ด้วย <laughs> ปืนรถทั้ง นี่คือลูกปืนรถทั้งฮ่าเอ้ย ฮ่าเอ้ยฮ่าเอ้ย ฮ่าเอ้ย แถมยังกราดไปด้วย ลูกปืน ลูกปืน
เอ็มสิบหก
เอ็ม สิบหกค่ะ พี่น้องทหารหาญ ตากแดดตากฝน ตากยุง ตากความเจ็บปวด ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เลือดรักชาติเราเต็มเปี่ยม นี่คือวีรบุรุษของทหารหาญ วีรบุรุษของทหารหาญหาเอ้ย ทหารไทย คริสต์อิสลามพุทธคริสต์อิสลามมาร่วมกันแล้วครับ ร่วมกัน ร่วมกัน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  ร่วมกัน บุกรุกไล่ เขมรให้ถอยออกไปจากแดนไทย ไม่ว่า จะช่องอุทุมพรฮ่าช่องอุทุมพร เดินไปเดินมา เดินไปเดินมาต้องไปถอนรากถอนโคน เขมร ถอนรากถอนโคนเขมรให้ออกไป ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องถอนรากถอนโคนเขมรเฮ้ยให้ออกไปเนี่ย ทหารไทย พี่น้องไทย ทั้งประชาชนคนไทย ไปขับไล่ทหาร ขแม่ขแม่ วุนเส้นเฮ้ยออกไป วุนเส้นเฮ้ยออกไป เราเป็นพี่น้องกันใช่ไหมแต่ให้ออกไปก่อนอื่น ก่อนอื่นอย่ามายื่นทำบา ต่อหน้าทหารหาร ไทยเฮ้อเฮ้อ ลูกปืนฮ่า
ปืนคอ
ลูกปืนคอวิ่งมา เพื่อจะฆ่าทหารไทย ไม่ต้องกลัวอะไรทหารไทยขับไล่
ปืนใหญ่
ด้วยลูกปืน หา รถทั้ง งัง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 หา รถทั้ง เพื่อท่อนราก ท่อนราก ท่อนโคน ไอ้โจรขเมรเออหุ่นเซนเออออกไป ศึกชายแดนไทยวันนี้ ลาลาเอ้ย เลือดของพี่น้องไทย เลือดของพี่น้องไทยขับไล่เขมรให้ออกไป ไม่ต้องห่วงนะพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายตาทวดลูกหลานไทยเฮ้อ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  นี่คือดนตรี เราเอา ลูกปืน ปืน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 ปัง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 มาทำดนตรี ให้ไพเราะเพราะสักที พวกเอออะไรเอออะไรเอออะไรเออ อะไรเออ อะไรเอออะไรเออ คำเมนคำแม่ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเลยลูกข้าแม่เออ นี่คือหลักฐานที่ผมไปมาเมื่อวาน เมื่อวาน ไปบุก ไปรุก ไปเห็น ไปเป็น ทหารหาญคนหนึ่งทุกคนเป็นทหารหาญ ทหารหาญ เดินลุยขี้โคลน เออที่ รถ แมคโครเขาขุด ทางเพื่อให้ตัด ช่องต่างๆ อีกหลายช่องเพื่อสอดส่องว่าเขมรมาเมื่อไร ครับไล่ออกไปไม่ต้องห่วงพี่น้องไทยเฮ้อเฮ้อ เฮ้อถอนรากถอนโคนให้ออกไป ถอนรากถอนโคนเขมรให้ออกไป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 